สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ยืนหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้ผู้สู้คน เอิ้นฮักนางเอกน้อยของเราพี่น้องคะเอาอีหยังมาฉุดกะฉุดบ่อยู่แล้วนะที่นี่ ยอดวิวทะลุไปแล้วสองล้านพี่น้องสองล้าน จากเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ที่ซอยกันดัน อดตาหลับขับตานอน ซอยกันปั่นยอดวิวพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเป็นพลัง พลังที่ Amazing มาก พลังจาก เอฟ ซี ทั่วโลก ทั่วโลกประเทศไทยบ่ว่าเหนือใต้อีสานออกตกหรือว่าจากต่างแดนยุโรปก็ตอนนี้ก็มาแฮงคือกันพี่น้อง ตอนนี้เพลงน้องบอกเลยว่าเพลงนี้ มาแรงติดหนึ่งติดชาร์ตทุกระบบทุกหมวดหมู่พี่น้อง ขออนุญาตได้บ่ที่ขออนุญาตเอ่ยเอ่ยได้บ่เข้าไปฟังคลิปของบอสโจที่เพิ่นที่เพิ่นได้โพสต์ไว้ว่าครูบิ๊กมีความรู้สึกจั่งใดกับอุ๋งอิ๋งล้านแตก เพราะว่าครูบิ๊กเนี่ยเพิ่นเป็นคนแต่งคนเรียบเรียบสิให้ขออนุญาตอ่าขออนุญาตเอาเสียงเพิ่นมาได้บ่พี่น้องคะขออนุญาตในเด้อพี่น้องคะคือแบบ
สวัสดีครับโอ้รับแล้ว
นี่พี่น้อง มาฟังกันเสียงบอสโจ
ครูบิ๊กภูมิลินทร์ทำอะไรอยู่ใส่น้อเนี่ย
นี่พี่น้องคะ
ตอนนี้อยู่อำนาจเจริญครับพี่
นี่อยู่ในคลิป
ครับนี่แฟนๆถามมาอยากรู้ว่า หลังจากที่เพลงหนึ่งวันหนึ่งมาแรง ตอนนี้ยังติดหนึ่งมาแรงหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่ายอดวิวแล้วตอนนี้
ใช่แล้ว
ยังในหนึ่งมาแรงครูบิ๊กในฐานะนะครับครูผู้แต่งและควบคุมการร้อง
ครับ
มีความรู้สึกกันเลยครับ กับผลงานชิ้นนี้ครับครูครับ
โอ้ ตอนนี้ก็คือเศร้าเมื่ออ่าหายเมื่อย
หายเมื่อยพี่น้องหายเมื่อย
ครับ
หายเมื่อยครับอ้ายที่เข้าห้องอัดมาหกชั่วโมงแล้วก็ความพยายามของน้องก็คือถือว่าไม่คาดหวังแต่ก็เกินคาด
โล่ง เข้าห้องอัดหกชั่วโมง สุดยอด
ครับ
ครับผม
สุดยอด
แล้วก็บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น <laughs> ที่ว่าวิวขึ้นเร็วมากแล้วก็แฟนเพลงแฟนหมอลำทุกคนก็คือตั้งหน้าตั้งตารอแล้วก็ช่วยกันดูช่วยกันชมให้ยอดวิวขึ้น แล้วก็เร็วภายในมือเดียว
สุดยอดน่ะพี่น้อง
หนึ่งล้านห้า
เป็นเป็นเป็นมาเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่แบบ Amazing บ่เคยเห็นพี่น้องคะบ่เคยเห็นข่อยข่อยฟังข่อยก็ยังขนลุกเพลงนี้ย้อนแบบแบบ ขนาดว่าข่อยบ่มีส่วนใดส่วนเสียอิหยังนำนำเพลงนี้นำเพิ่นเลยข่อยเป็น เค เอฟ ซี ซื่อๆข่อยก็ยังภูมิใจที่ว่าข่อยเป็นหนึ่งในนั้น ที่ข่อยซอยปั่นวิวให้น้องทะลุตอนนี้น้องทะลุไปสองล้านแล้วพี่น้องหน้าปกเพิ่นขึ้นว่าสองล้านวิวแล้ว แต่ว่าไทม์ไลน์อ่ะอืมไทม์ไลน์อ่าใต้คลิปตอนที่ข่อยเบิ่งล้านเก้าเด้อพี่น้องคะล้านเก้า ดันกันต่อ เอฟ ซี เฮาหยุดบ่ได้ เอฟ ซี เฮาแผ่วบ่ได้ค่ะ ดันกันต่อเป็นกำลังใจให้ให้อีหลาน้อยของเฮาและบอสโจเฮานี่แหละพี่น้องค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดนำดันต่อเด้อค่ะบ่ว่าเทิงไทยเทิงเทศเทิงทางยุโรปพี่น้องเฮาหยุดบ่ได้เฮาดันเป็นกำลังใจให้ข่อยนำในเด้อพี่น้องค่ะข่อยขออนุญาตอีหลีมื้อนี้ที่หยิบเอา ที่หยิบเอาคำเว้าของครูบิ๊กเพราะว่าครูบิ๊กเพิ่นเป็นทั้งผู้แต่งเรียบเรียงทำนอง ถ้าข่อยใส่คำเว้าคำใดผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะข่อยก็ตื่นเต้นไปนำเพิ่นน่ะข่อยตื่นเต้นว่า เป็นอีหยังที่แบบว่าเกิดเกิดเกิดเหตุการณ์อีหยังเกิดปรากฏการณ์ลูกทุ่งมหาชนอีกแล้ว สุดยอดทั่วฟ้าเมืองไทยไม่มีใครทำได้หนึ่งวันสองล้านวิวอ่ะหนึ่งรันหนึ่งวันสองล้านวิวน่ะทะลุไปแล้วตอนนี้ข่อยก็เป็นผู้หนึ่งข่อยเป็นหนึ่งในนั้นที่ข่อยซอยดัน ซอยดันคอยซอยปันกะขอบคุณเพื่อนๆพี่ทุกผู้สุผู้สุคนเลยพี่น้องคะที่แบบ ที่แบบว่า อยากเฮาเฮาอยากเห็นความสำเร็จของบอสโจ อยากเห็นความสำเร็จของของน้องอุ๋งอิ๋งในมื้อนี้ที่มี ที่มี เอฟ ซี นี่ล่ะ คอยคอยดันคอยคอยแบบว่าเป็นเป็นแบบ ที่อยู่แบบว่าเป็นกำแพง เป็นกำแพงป้องกันน้องบ่ว่าน้องจะเจอดราม่าอีหยังก็ตาม แต่แต่น้องก็ผ่านไปได้เพราะว่าน้องมี เอฟ ซี ดีค่ะพี่น้องค่ะ บอกแล้วว่า เอฟ ซี มื้อนี้ยืนหนึ่งยืนหนึ่งที่สุดในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนาทีนี้บ่มีผู้ใดเกิน เอิ้นฮักนางเอกน้อยของเฮาพี่น้องค่ะเบิ่งแล้วก็เบิ่งแล้วก็ต้องเบิ่งอีกไปวนเบิ่งค่ะ เบิ่งให้จบเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งให้จบเขาถึงจะนับยอดวิวให้เฮานั่นแหละค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าแม่สมศรีใส่คำเว้าผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยข่อยข่อยดีใจนำอีหลาน้อยข่อยดีใจนำบอสโจอีหลีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ